เราใช้ตายากไม่ได้ว่ะเมื่อกี้ แย่ว่ะ มึงพุ่งกลับมาได้ไงวะมันต้องพุ่งเลยไปไม่ใช่เหรอ
ก็พุ่งเลยไปแล้วก็วิ่งสองไง
เอ้าก็นั่นแหละวิ่งสองมันถึงได้ไงมึงวิ่งไปแล้วไม่ใช่เหรอวิ่งสองอะ ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย
เมื่อกี้เพิ่งวิ่งแรก ไอ้ที่วิ่งไปเลยอะวิ่งแรกแล้วก็วิ่งกลับไป
วายวายโง่แล้วโง่แล้ววิ่งไปทางนู้นละ อะไรวะตายากแล้วอ่ะ ไม่พ้นได้ไงไอ้โกง
มีเสียงคนกรี๊ด
มึงวิ่งสามนี่หว่ามึงบั๊กแล้วทำไม
แต่ stream อยู่ด้วย stream อยู่ด้วย มีคนดูด้วย
คนกี่คน
คนหนึ่ง
ว่าให้คนเดียวเอง